เลย
มันร้อน เดี๋ยวมันไปนอน
นอน
นอนแล้วก็กลับบ้าน
ควายกำลังลงน้ำ
เห็นบ่
ไปใส่เบ็ดกบ
เออ
โอ้ ใส่เบ็ดกบพะนะ
บ่ธรรมดา
โอ้ย ลอยน้ำ
ถ่ายว่าไม่ถ่ายอะ
ว่าจะเป็นกบ ก็คือเก่งแต่เดียว
เนี่ย
ยัง
ให้ทำ อัดติ อัดไว้ติ ฮ่าฮ่า อึส ตอนนี้กำลังมีควายอาบน้ำ <laughs> ควายอาบน้ำอยู่อุบล
มันมีตลาดนัดจ้ะ